อ้าว
มาพี่น้องมา
หายไปไหนก็ไม่รู้
ลวกจิ้มครับผมลวกจิ้มเนื้อเครื่องใน
ลุงจับ
นี่แจ่วดีของผมเอา นะครับกินน้ำกัน
ไหน
มาพี่น้องมากินข้าวครับ แจ่วขมๆกับเครื่องใน หนูกินได้ไหม
ไม่เอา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 
หนูไม่กินนะกินไม่ได้อย่ากินนะ
กัดไม่ได้หรอก มันเหนียว กัดได้
อันนี้มันหมู
ถ้ากินเลอะแม่จะไม่ให้นอนด้วยแล้วนะ พอแล้วนะเดี๋ยวแม่พาไปล้างมือ เข้าบ้านกัน ให้น้าหนวดรีบอัดเราไป
ลวกจิ้มครับ
เห็นไหมแม่ไม่ได้ชาร์จแบตเลยไม่มีสายปลั๊กไฟเข้าห้องเราเลย
แซ่บๆ
ปลั๊กไฟเข้าห้องเราไม่มีนะพ่อวันนี้วันอะไร
มันสุก ลอกบ้านหรือเปล่า ลอกลูกเขาหน่อย
นี่ได้หลังบ้านเลยเปิดไฟเลย กินให้อิ่มเลยแม่จะพาเข้าบ้าน
เข้าไปรอในห้องไป กินข้าวก่อนไป
ปลั๊กไฟมีอันเดียว
พ่อเนี่ยเอาไว้ไหน
อืม
ไหน เอาแค่ตู้เย็นให้ด้วย
จ้ะ
กางเกงตัวใหม่แม่ซื้อให้พี่โลพี่โลเก็บไว้ไหนเนี่ย ยังไม่ได้ซักเลยโอ้โหแล้วพรุ่งนี้พี่โลจะใส่อะไรเนี่ย เปื้อนดำหมดแล้ว
อืม
เสื้อผ้าเปื้อนเลยพี่โล
เราไปล้างมือเอาเลยนะ
ล้างปาก ล้างดีๆล้างดีๆเข้าไปล้างใหม่ ล้างขาด้วย ไปล้างมา พอแล้วนะไม่กินแล้วนะ เอาเช็ดนะ
จน ถ้าถ้าเราไม่จะตื่นรู้นะ
เดี๋ยวหกโมงค่ะเดี๋ยวแม่ปลุกแม่อาบน้ำเสร็จแล้วแม่ปลุกแม่อาบน้ำก่อน ไปเช็ดหน้าก่อนเลย ไปเช็ดขาก่อน เช็ดขา เนี่ยเช็ดเช็ดเหยียบเช็ดแล้วเหยียบเช็ดเออเช็ดให้แม่แม่ทาแป้งให้ เกา แม่เยี่ยวก่อน
ไปรอในห้องไป
ได้จับไหม
หืม
ได้ล็อกไหม
นั่นไง ถอดออกเลย
ถอดออกได้ดูแต่มันติด
อืม
เอาถอดออกได้ มันเอาออกยังไง
ออกไหม เดี๋ยวแล้วรอแม่ก่อน
อะไรอ่ะ
เห็นไหมเห็นหนูไหม ยังไม่เห็นหนูอ่ะ ยังไม่เห็นหนู
ไม่นั่งตรง
เสียงน้ำมูหรือเปล่า เห็นหนูแล้ว
โอ้ยหนูเยี่ยวไหมเนี่ย ไปเยี่ยวกันเลย เดี๋ยวตอนไปนอนจะไม่ได้นี่ไปไปเยี่ยวกัน เยี่ยวไปไหม ล้างได้ไหม เอาเสื้อขึ้นเอาเสื้อขึ้นก่อน มันจะเปียกนะเอาขึ้นอีกเอากางเกงขึ้นอีก เอากางเกงขึ้นมาอีกไว้ตรงหัวเข่าเออ เออนั่งลงเออนั่งลง เยี่ยว
แซ่บครับผมลองจิ้ม ใส่เอาแจ่วดีขมๆขอทานขนาด
ไปสินะ ไม่เอาไม่เอาไม่ฉีดไม่ได้